สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่ Angkhang กันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
ใช่ครับ
วันนี้อิคคิวซังยืนอยู่ตรงไหนเอ่ย ยืนอยู่ตรงไหนครับ
พื้นที่
ทางที่จะไป
บ้านหลวง
หมู่บ้านหลวงนั่นเอง ภารกิจของเราวันนี้คือเราจะไปตามหานี่ฮะดอกอะไรอิคคิวซัง
พญาเสือโคร่ง
ดอกนางพญาเสือโคร่งนั่นเองนะท่านผู้ชมดูสิ หมู่บ้านหลวงจะเป็นเส้นทางที่วิ่งมาจาก บ้านอรุโนไทยหมายเลขถนนหมายเลขอะไรนะคิวซัง
1178
ทล1178ซึ่งตอนนี้ ระหว่างตั้งแต่จุดชมวิว สุยถังยาวไปจนถึงนี่ฮะเต็มไปด้วยดอก นางพญาเสือโคร่งที่กำลังบานเลยเนาะคิวซังเนาะ นี่ฮะเราก็เลยจะไปอัปเดตที่ลานกางเต็นท์ม่อนซากุระกันครับว่าตอนนี้ดอกมันบานเต็มที่หรือยังที่แน่ๆเพราะว่าน่าจะบานเต็มทุ่งแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมไปดีกว่าไปกันครับอีคิวซัง
ไปครับ
นี่ท่านผู้ชมดูสิสีของเขา หวานมากนะอีคิวซังเนาะ ดูโอ้โห นี่ฮะตลอดเส้นทางจากที่นี่ไปจนถึงตัวหมู่บ้านนั้นนี่ดูฮะอันนี้คือต้นนางพญาเสือโคร่ง นี่ โอ้โห เวลาที่เหมาะกับการมาถ่ายรูปที่นี่ก็คือประมาณสักบ่าย 3 โมงนะคิวซังเนาะ
ครับ
บ่าย 3 โมงยาวไปจนถึงเนี่ยครับประมาณตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งโดยประมาณเกือบ5 โมงจนกว่าแสงจะหมด นี่ฮะดู กำลังบานโอ้ดูต้นนี้โอ้โหเต็มต้นน้องผู้ชมดู
โอ้
อันนี้คือดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับ
ไม่
ไม่ใช่ดอกซากุระ ญี่ปุ่นเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม ดูฝั่งนี้ นี่โอ้ทางนี้ก็สวย ดู อ่ะติดเครื่อง นี่ดูโหยตัดกับแสง ยามเย็นมันเข้ากันมากเลย
ว้าวพ่อ
ครับผม
ตัวนี้
ดู สวย ว่าไงครับ
เก็บหลักฐานไว้ว่าถ่ายไว้
อ๋อคิวซังมาเก็บหลักฐานไว้ว่าถ่ายนี่ท่านผู้ชมตลอดทั้งเส้นเลยนะครับจะมีนางพญาเสือโคร่งบานให้เราได้ชมกันอ่ะเราไปกันที่ จุดชมวิวอ๋อไม่ใช่ม่อนซากุระกันดีกว่าเนาะคิวซังเนาะจุดกลางเต็นท์ม่อนซากุระกันครับ
ครับ ไปครับ
นี่ท่านผู้ชมบรรยากาศดูโอ้ยตอนนี้ดกมากดูดอกคิวซัง ดกมากเลยเนาะ โอ้ นี่อันนี้เลยด่านตรวจของตรงหมู่บ้านหลวงออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นี่ท่านผู้ชม
พ่อ
ท้องฟ้าสวยมาก หลังจากที่ฝนตก ครับผม
ลูกมองไป
โอ้ดอกดกมากลูก
เนี่ย
ครับมองไปเป็นยังไงเหรอ
โอ้สวยอ่ะ
นี่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะขึ้นไปม่อนสนนะครับ จะไปเจอด่านตรวจจุดตรวจสามแยกดอย Angkhang ถ้าตรงไปก็จะไปบ้านอรุโนไทยเนอะคิวซังเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเรา เลี้ยวไปทางนี้เราก็จะขึ้นไปม่อนสนนั่นเองนะครับ นี่จากจุดนี้ไปลานกลางเต็นท์ตรงนู้นไม่ไกลละเดี๋ยวพาชมแบบยาวๆเลยไปไปไป โอ้ เย็นจังเลยอะ หนาวไหมคิวซัง
หนาวเลยครับ
วันก่อนเรามาแค่ ดูท่านผู้ชมว้าว
ว้าว
โอ้ มันอลังการงานสร้างมากดงซากุระดีๆนี่เอง ดูดูดู ว้าวคิวซัง โอ้โห จอดรถตรงนี้แหละนี่ ท่านผู้ชม ดูกางเต็นท์ใต้ต้นซากุระโคตรสวยเลย เราก็สิคิวซังทำไมท่านไม่ลงล่ะท่านรออะไร ทำไมท่านไม่ลงนี่ท่านผู้ชมอ๋อโธ่ บานสะพรั่งเต็มพื้นที่แล้วนะฮะใครที่อยากจะมานอนแคมปิ้ง กลาง ดงดอกซากุระก็เชิญได้ที่ม่อนซากุระนั่นเองนะครับดูสิบรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่องครับท่านผู้ชม ว้าวดูได้ยินเสียงตากล้องไม่สนใจกล้องไอ เราเลยนะ ฮะ สวยไหมขอดูหน่อย ไหน โอ้ยคิวซังถ่าย ฝีมือใช้ได้ เดี๋ยวจะเอารูปที่คิวซังถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ ว่ามันจะสวยขนาดไหนแต่ที่แน่ๆโอ้โห
พ่อ
ฮะ
ผ่านไปก่อน
ร้อยพ่อผ่านไปก่อนทำไมต้องร้อยพ่อผ่านไปก่อนล่ะ ไม่ผ่านไม่ได้เหรอ โอ้ดูต้นนี้ อุ้ยอันนี้คือดอกนางพญาเสือโคร่งทั้งหมดเลยนะครับ น้อยคิวซังเนาะสองต้นนี้บานก่อนเขาก็เลยมีใบ ต้นที่เหลือยังไม่บานก็เลยได้บรรยากาศแบบนี้ดู ว้าว สวยงามตามท้องเรื่องท่านผู้ชมดูต้นนี้
เอาเรื่องละเอาเรื่องละ
เอาเรื่องละเอาเรื่องละนี่ฮะใครอยากจะมานอนใต้ต้นซากุระแบบนี้นะครับแล้วก็ฟินๆเหมือนเต็นท์ที่อยู่ด้านหน้าของเราแบบนี้แนะนำว่า มาที่ดง ซากุระตรงจุดกลางเต็นท์ม่อนซากุระนั่นเองนะฮะดูสวยงาม เลยยังไม่เต็มที่เลยนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ แค่นี้ก็โอ้โหหรูแล้วเนาะคิวซังเนาะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนต้นไหนครับ
เนี่ย
โอ้ สวยสวยสวย
ทำไมตรงนี้บานของเขาอ่ะ
ทำไมตรงนี้บานก่อนเขา ไม่อันนี้บานหลังสิไม่ได้บานก่อนซะหน่อย ดูสิ ต้นนี้ก็สวย
บานหลังก่อน
ใช่ถ้าเดินเราไม่เคยเดินข้างล่างคิวซังเดินดูหน่อยสิ โอ้
พ่อลื่นไหม
ไม่ลื่นเพราะว่ามันแห้งละ
แห้งแล้วเหรอ
ใช่แห้งแล้วนี่ ดูสิ ไม่มีอะไร
ดูสิโอ้โห
อลังการเท่าที่นี่ตอนนี้แล้วดู ดูท่านผู้ชมข้างหลังเรา นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ตากล้อง
<laughs>
<laughs>
ถ่ายลูกเฉยเลย
ถ่ายรูปเฉยเลยนี่ดอกของเขาจะประมาณนี้ จะไม่ค่อยเหมือนดอก ซากุระญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าลักษณะดอกของเขาจะเป็น5กลีบเท่านั้นนี่เห็นไหมฮะแต่ว่าซากุระญี่ปุ่นอ่ะ มีเยอะมากหลายกลีบแล้วก็เป็นชั้นๆด้วยน้องคิซังเนาะ
ชั้นๆเลยครับ
ใช่ชั้นๆเลยนี่ตามมาตามมา โอ้เต็นท์หลังนี้เท่มากเลยคิซัง
นี่เหรอ
ใช่เต็นท์โดมเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> แต่เป่าลมใส่ โอ้
โอ้
สวยงาม
ทำไมข้างล่างนี่มันไม่สวยอ่ะ
บรรยากาศดี แต่ว่ามันยัง ต้นมันยังไม่โตมากที่ซัง
อ๋อ
ต้องรออีกปีหน้าปีหน้าน่ะสวยแน่นอน ที่แน่ดูดงดูแนวนี้สวยไหม สวยไหม
สวย
เสียงลั่นชัตเตอร์ท่านผู้ชม เอ้ยโอ้โห นะตามอีคิวซังไปฝั่งนี้กันต่อนี่ โอ้โหมุมนี้ก็สวยเลยนะอีคิวซังเนาะ
สวยเพราะว่าถ้าเอากล้องเนี่ยถ่ายไปนู่นอ่ะมันจะสวย
ลองถ่าย ใกล้ๆสิเอาแบบใกล้ๆดอกนี้ได้ไหม
ถ่ายได้
อ่ะลองดู ลองฝีมืออัน ตากล้อง
อ๋อทำไมมันไม่ออกอ่ะ
อ้าวไม่ได้เปิดสวิตช์แน่ ตากล้องไม่ได้เปิดกล้อง เอา ถ้าได้นะท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าภาพจะออกมาแบบไหน
ค่ะ
<laughs> ใช่ดูสิ
พ่อ
ยั่วๆท่านผู้ชมเอ้ยสวยงาม ตามท้องเรื่องครับนี่ยั่วๆยั่วๆดู ครับผม มีอะไร
อ้าว
อ้าวค้างเฉยเลยปิดแล้วเปิดใหม่ กล้องอันนี้มันเก่ามากแล้วไอ้คิวซัง เกือบ10 ปีแล้วเนี่ยกล้องนี้ที่ลูกจับเนี่ย
อันนี้กล้องนี้ทำไมมันไม่ อันเนี้ย
มันก็ยังใช้ได้อยู่ เลนส์ก็มีปัญหาหน่อย
พ่อ
<laughs> ครับ ดูบรรยากาศท่านผู้ชมดูกันแบบยาวๆเลยนะฮะนี่ฮะม่อนซากุระ
พ่อนี่
ฮะ
โอ้ยใกล้ลูกเลยอ่ะ
โอ้ใกล้ลูกเลยอ่ะถ่าย อีก <coughs> นี่แกสั่งอย่าลืมมาถ่ายต้นนี้นะต้นนี้สวยมากเลย ดู
ไหนพ่อ
มุมนี้ก็สวย
ต้นไหนพ่อ
ถ้ามองด้วยตัวเองนะมองด้วยสายตาตัวเองมันสวยแบบ
ไหนพ่อ
ครับผม
ต้นไหนครับ
เนี่ยสองต้นเนี่ยมันดอกเต็มต้นเลยลูกเห็นไหม เนี่ยดูสิ ต้นนี้กับต้นนู้นอ่ะเห็นไหม โอ้โห
ฟินฟินฟิน
ฟิน ไม่มีอะไรจะฟินไปกว่านี่อีกละดูท่านผู้ชมโอ้โห
ต้นนี้ก่อน
มันคือ อะไรมันคืออะไร
ซากุระ
มันคือดอกนางพญาเสือโคร่งอันนี้ดอกใหญ่มากท่านผู้ชมนี่ต้นนี้สมบูรณ์อายุเขายังน้อยอยู่ฮะเขาก็เลยดูสมบูรณ์แบบ ดู ดอกใหญ่ดอกดก ว้าว นี่ ช่วงเวลาที่ถ่ายสวยๆนะฮะมุมนี้ก็จะเป็นช่วงเช้านะฮะประมาณสัก 9 โมง 10 โมง แล้วก็ช่วงเย็นอีกทีนึงก็ช่วงเวลาประมาณ บ่าย 3 โมง 4 โมง โดยประมาณนะฮะสวยอย่างนี้แน่นอนดูสิดูตากล้องของเรา สุดยอดบรรยากาศดี แจ่มเลย
ดีมาก
ฮะ
ดีมากเลยพ่อ
ดีมากๆเลยใช่ไหมครับดูข้างหลังอีคิวซัง เป็นไงท่านผู้ชม บรรยากาศดูสิ แสงก็สวยนะคิวซังเนาะ
ครับ
มันเข้ากับบรรยากาศสีหวานๆของดอกซากุระเมืองไทยหรือว่าดอกนางพญาเสือโคร่งนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ตรงบริเวณจุดกางเต็นท์ม่อนซากุระบานสะพรั่งเต็มพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะมา สายชิลนะครับก็สามารถมาใช้บริการจุดนี้ได้นะครับมีที่กางเต็นท์ให้น้อยคิวซังเนาะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศลานกางเต็นท์ที่ซึ่งอยู่ด้านหลังหรือจะกางฝั่งนี้ก็ได้นะครับแต่เวลาเข้าห้องน้ำเราจะต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราพาเดิน
พ่อ
อยู่แน่ๆโอ้ทำไมต้นนี้ทำไมดอกเขาใหญ่จังเลยล่ะคิวซัง
เหี้ยเมื่อกี้ลูกเย็นก่อนละ
ใหญ่มาก ลูกเห็นก่อนแล้วเหรอทำไมลูกไม่บอกพ่อ ว่าสีมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยดูสิโอ้โหตัดกับสีท้องฟ้าโคตรแจ่มเลยท่านผู้ชม นี่ บรรยากาศโคตรดี วิวโคตรได้
พ่อ
อ่ะเราเดินข้ามไปฝั่งนี้
ได้ปะ
<coughs> ได้
ได้บ่เฮ้ย
ถ้าไม่ได้ก็ต้องได้ นี่ ได้ไหม
ได้ละ
ได้เมื่อก่อนตรงนี้เคยเป็นจุด กักตัวนะครับของคนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับชาวบ้านก็เลยทำเป็นกระต๊อบเป็นหลังเป็นหลังๆแบบนี้ให้
ทำไมมันเสียหมดละ
เสียหมดแล้วไม่ได้ใช้แล้วไง
<laughs>
<laughs> นี่ฝั่งด้านนี้ก็มีต้นซากุระเหมือนกันนะ ดูสิ น้ำไหลไหมยูซัง มีน้ำหรือเปล่า
มีอยู่
มีน้ำเยอะเลย
แต่ไม่เต็มอ่าง
อ๋อเขาปิดน้ำไว้หรือเปล่า เขาปิดน้ำวาล์วน้ำไว้ไงถ้าไม่มีเดี๋ยวก็เปิดใหม่
นะ
น้ำมันนี่ก็จะต่อมาจากข้างบนนู่น
นี่
ห้องน้ำจะอยู่ด้านล่างนี่ท่านผู้ชม
มาตามผมครับ
อ่ะตามมิคิวซังไปครับ นี่
นี่ครับห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นี่ห้องน้ำอยู่ข้างบนนี้ก็ได้คิวซัง เราก็จะเห็นบรรยากาศ ตรงนี้เลยนี่
มี7ห้อง
มีกี่ห้องนะ
มี7ห้องนี่
อ๋อห้องส้วมก็คือ ส้วมไว้เข้าห้องน้ำ มีอยู่ 1 2 3
4
4 5มี5ห้องห้องอาบน้ำมี2ห้องอีคิวซัง บรรยากาศดีวิวก็ได้
พ่อ
น้ำใสครับผม ว่ามีอะไร
มีจุดสูงสุดไหม
จุดสูงสุดจะอยู่ข้างหลังลูกข้างบนนู่นไง จุดสูงสุดของดอยอ่างขาง
ไหน
อยู่ฝั่งนี้ป่ะเราเดินฝั่งนี้กัน
ไปไปไปป่ะ
ไป
พ่อนำไปก่อนลูกเลย
ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเอาเต็นท์มาวางเนี่ยมากางกันที่เรียบร้อยแล้ว
ทำไมตรงนี้กางเยอะเพราะว่ามันเห็นวิว
ใช่เดี๋ยวเราต้องหาเวลาสักวันหนึ่งมาแคมปิ้งตรงนี้สักวันละน้องคิวซังเนาะเหมือนคราวที่แล้วที่เรามา นี่ รับรองว่ามุมนี้น่าจะสวยเหมือนกันครับผม
มาตามลูกนี้
ไปทางไหนอีกล่ะ
ทางนี้
มุมไหนคะ พี่คิวซังวู้วู้เลย อ๋อมันมองไปแล้วเห็นซากุระอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ เนี่ยมีแดดอะพ่อถ่ายไหม
ถ่าย สวย สวยงามตามท้องเรื่องท่านผู้ชม สวยมาก ดูแล้วเพลิน เพลินจนไม่อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
ไม่
เราไปปิดคลิปกันตรงฝั่งด้านนู้นดีกว่าไปคิวซัง ลงได้ไหม คิดมากนะครับ คอยดูว่าใครจะจับกบ รถมา <coughs> ระวังด้วย
<laughs>
พ่อก็จะจับกบเหมือนกัน <laughs>
ถ้าใครล้มก็ไม่เกี่ยวนะ
ดูสิฝั่งนี้ก็สวยท่านผู้ชมว้าวหันไปทางไหนก็สวยตอนนี้โลกสีชมพูกำลังเบ่งบานบนดอยอ่างขางนะครับใครที่ยังไม่เคยมาชมว่า อยากจะมาลองดูสักครั้งแนะนำนะครับรับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนกับบรรยากาศ นี่ฮะ ดงดอก นางพญาเสือโคร่ง ซึ่งเป็นไม้ประจำถิ่นที่อยู่ คู่กับดอยอ่างขางมา ยาวนานมากๆเลยนะครับ
พ่อต้นไหนสวยกว่ากันต้นนู้น
ใช่ต้นที่ลูกชี้นั่นแหละดอกดกมาก <coughs> ดกจนแบบ หน้ามันเคี้ยวมากท่านผู้ชมดู
หมันไส้เขามาก
<laughs> ขนาดต้นแค่นี้เองเนี่ยน้องคิดซังเนาะดู
ใช่
มันยังดกแบบ ดู นี่ต้นนี้สวยฟอร์มสวยเพราะว่ากิ่ง
นี่พ่อ
อยู่ใกล้
ดูจะบอกเลยนะ
ๆครับ
อันนี้ถ้าทางนี้อนุโนไทย1178วิ่งไปทางชัยปราการเชียงดาว
ถูกต้องครับเส้นนี้ถ้าไปข้างหลังอีคิวซัง นี่ตรงไปเรื่อยๆก็จะไป บ้านอรุโณทัยเนาะไปบ้านสินชัยลงไปอำเภอชัยปราการได้แล้วก็ลงไปที่ เชียงดาวได้เนาะส่วนถ้ามาทางฝั่งนี้ ตรงไป ครับตรงไปก็จะไปที่ไหน
เราลง บ้านถ้ำอะไรนะถ้ำตับเตา
ถ้ำตับเตา ชัยปราการไงลงไปถ้ำตับเตาได้เนาะนู่นฝั่งนี้ถ้าตรงไปจะเจอสามแยกเลี้ยวขวาก็ขึ้นไปม่อนสนเลี้ยวซ้ายก็เข้าบ้านหลวง นั่นเองเนาะ
นี่ต้นมีเปิ้ลใครสังเกตดูก็ดู
ใช่เมเปิลก็มีเนาะ เนาะอ่ะไปให้คิวซังเรามาฝั่งนี้กันอีกนิดนึงก่อนที่เราจะลาท่านผู้ชมกับบรรยากาศนี่ฮะถ่ายเย็นวันนี้นะฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 15
วันนี้วันที่ 16 อิคคิวซัง
16
เราถ่ายตอนนี้จะปิดคลิปตอน 5:23 แล้วครับ
15อันนี้ 16
ฝนหายไปแล้วท่านผู้ชม ไม่มีก้อนเมฆแล้วท่านผู้ชมดูสิ โอ้โชคดีมากที่เขาตกไม่หนักนะ เลยทำให้เรายังพอแบบ หายใจโล่งคอหน่อยว่าเขาจะ ไม่ร่วงหนีเราไปก่อนเนาะอิคคิวซังเนาะ บรรยากาศดีวิวสวย มาแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
พูดอะไรเนี่ยทำไมมันอย่างนี้
มันคือขยะมานี่ลูก
อ๋อพูดแรง
อ๋อครับผมอ่ะวันนี้ก็เก็บบรรยากาศ มุมสวยๆของ จุดกางเต็นท์ม่อนซากุระให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับการเก็บบรรยากาศ สวยๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเราเก็บแบบ ละเอียดยิบให้ท่านผู้ชมดูเลยว่ามีอะไรอำนวยความสะดวกให้บ้างเนาะใครอยากจะมากางมุมนี้อาจจะคนไม่ค่อยเยอะพลุกพล่านเท่าไหร่ ดีตรงที่ว่าสามารถก่อกองไฟได้ทำอาหารได้สัตว์เลี้ยงมา ด้วยก็ได้แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า เจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้อยู่กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนม่อนสนน้อยคิดซังเนาะที่นี่ก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยละกันนะฮะ
เพราะว่า
แล้วก็ บริหารจัดการเรื่องขยะนะครับท่านเอามาแล้วกินเรียบร้อยก็เก็บกลับบ้านด้วยจะดีที่สุด
ให้นำขยะนำไปด้วยนี่
ใช่ครับถ้าไม่เอากลับมันก็จะเป็นขยะที่กองไว้อยู่ตรงนี้คนที่มาใหม่ก็จะ ดูแล้วไม่สะอาดตาไม่สวยงามเนาะอิคคิวซังเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจนะครับกับการมาอัปเดตนะฮะพาชมม่อนซากุระซึ่งตอนนี้บานแล้ว 100% นะฮะ
พ่อที่มันที่ในเกษตรหลวงขางบานเยอะอย่าง
โอ้ในเกษตรหลวงขางบานเยอะยังเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไม่แน่ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้อาจจะมี
พ่อ
คลิปของตลาดให้ดู
พ่อครับ
ครับ
พรุ่งนี้พ่อมีรถทัวร์
พรุ่งนี้มีงานนิดหน่อยแป๊บหนึ่งเนาะโอเคประมาณนี้อย่าลืมอะไรนะครับพี่ซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของให้คิวซังให้ครับ
เป็นกำลังใจให้คิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
แชร์ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ